Medical Topic 7 EP 87 โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หายใจติดขัดเหนื่อยง่ายอาจเป็นสัญญาณ COPD โรคปอดเรื้อรังจากบุหรี่ทำลายถุงลมหลอดลมตีบเลิกบุหรี่วันนี้ปอดคุณจะดีขึ้นทุกวัน ไอบ่อยหายใจมีเสียงวีดเหนื่อยง่ายกว่าปกติอาจไม่ใช่แค่แพ้อากาศแต่คือ COPD โรคปอดเรื้อรังจากบุหรี่และฝุ่นรีบเช็คก่อนจะสายไป รักษา COPD เริ่มง่ายๆแค่เลิกบุหรี่ใช้ยาตามแพทย์ฝึกหายใจและถ้าจำเป็นใช้ออกซิเจนเสริมดูแลตัวเองวันนี้เพื่อหายใจดีขึ้นทุกวัน เลิกบุหรี่เลี่ยงฝุ่นควันออกกำลังสม่ำเสมอถ้าหอบไอเรื้อรังรีบพบแพทย์ก่อนสายเกินไป ดูแลผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังตั้งแต่รับเข้าจนกลับบ้านเข้าใจง่ายใช้ได้จริงที่ ampiindee.blogspot.com ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ